สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง
ดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกแม่แนะนำนะคะ วิธีการดีๆนะคะ ที่จะเก็บกล้วยน้ำว้าให้อยู่ได้นานนะคะ ซึ่งนะคะถ้าเกิดมันงอมเนี่ยมันจะไม่ดำเลยนะคะ ถ้าเก็บวิธีนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อายุเยอะๆ เพราะว่าถ้าเกิดเรากินกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมมากนะคะ คนเป็นเบาหวานนะคะ น้ำตาลจะขึ้นสูงปรี๊ดเลยนะคะ ซึ่งวิธีการกินกล้วยน้ำว้าที่ดีคือต้องกินแบบห่ามๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเก็บกันค่ะว่าเก็บอย่างนี้นะคะ เก็บได้นานจริงๆนะคะ นานนับเดือนเลยค่ะ เราไปดูกันค่ะ วิธีการไม่ยากนะคะ ให้เราตัดขั้วนะคะ ขั้วอย่างนี้เลย ตัดทั้งหมดนะคะ ให้แยกออกจากกันเป็นลูกๆอย่างนี้นะคะ เราอาจจะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ หรือเป็นฟอยล์แบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ ก็ใช้ห่อเฉพาะช่วงปลายอย่างนี้นะคะ และเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ เนี่ยค่ะ อาจจะใช้ยางมัดหรือไม่มัดก็ได้นะคะ ก็มัดไว้นะคะ ไม่ให้มันสุกนะ และเก็บไว้ในช่องแช่ผักนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำเรื่อยๆ วิธี2นะคะ เราใช้แรปนะคะ นี่นะคะ พันไว้นะคะ ก็ปิด ไว้นะคะ กรณีนี้ทำได้สำหรับคนกินไม่ทันนะ วิธีการนี้นะคะ ก็ปิดไว้นะคะ ปิดเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ในช่องใส่ผักนะคะ แค่นี้เราก็จะได้กล้วยน้ำว้านะคะ ที่อยู่ได้นานไม่ดำเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานด้วยค่ะ และอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เทคนิคดีๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ